สุ่มทีมลงแรงแดง EP ที่ 4 เฮ้ย แล้วผมพาโดดว่ะ โอเค ลงวงฟ้านี่เลยครับทุกคน ผมห้าวไง ค่อนข้างที่จะห้าวนิดนึงนะ โอเค แล้วเพื่อนเล่นด้วยว่ะ เบอร์2จะไปไหนนะเพื่อน ลงด้วยกันหรือเปล่า มีตัวเยอะว่ะเฮ้ย มันเยอะจริง หวังว่าจะไม่ตายต้นเกมนะครับ เฮ้ย แล้วเพื่อนมากับผมแค่หนึ่งคนเท่านั้นว่ะ นอกนั้นเพื่อนแยกไปหมดเลย โอ้โห โอเค เกาะ3ว่ะ เอาเกาะ3มาก่อนนะ ปืนอยู่ไหน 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 ปืนชาร์จ ปืนชาร์จ โทก้อนก็ได้เว้ย ทอมสัน ทอมสัน มีตัว อ้าว แล้วล่วงไป ติดหัว โอเค ยิงหัวมาหนึ่งตัวนะ ถอยมาก่อน เหมือนจะ อะไรวะ เหมือนมันจะเยอะเกินอ่ะ แบบถ้าผมมีลูกซองเนี่ยผมยิงได้อยู่เนาะ เอ้ย กับเพื่อนมีเท้า ไหนวะ ตรงไหน อ๋อ นี่ไง ออกมาจากบ้าน เอ้า เฮ้ย เอาตัวนี้ยิงกันเหรอ อุ้ยหลอยใครไม่ตายเลยวะเฮ้ย มันถือกันจังวะ มันก็ถือเกิน อุ้ย กระตุกว่ะเฮ้ย ค้างเลย โอเค อ้าว ไปไหน โอ้ย โทก้อน ไอ้เชี่ย ตายไหมเนี่ย ไปไหนละ อุ้ย นี่ยังไงวะ อุ้ย แล้วแม่งเจอโทก้อนด้วยไง นอกบ้าน อุ้ย อ๋อ ตั้งไม่ติดด้วย โอ้ย อะไรวะเนี่ย โคตรเอ๋อเลยวะทุกคน ผมเอ๋อจัด อุ้ย บนบ้านก็มี โอ้ย มันอยู่ไหนไม่รู้อะ เสียงมันเยอะเกิน ผมโดนจัด กลัวจัด ปัญญาก่อนนะ โอเค มันน่าจะอยู่บนบ้านนี่แหละนะ บนบ้านของผมหรือเปล่า หรือว่าตรงไหนอ่ะ ไม่กล้าวิ่งไปแบบโดดๆอ่ะ ไม่มีลูกซอง ไม่กล้าจริง ผมจะขึ้นมายิงฟรีบนบ้านหลังนี้นะ หวังว่าจะยิงได้ แล้วไม่มีใคร ไม่มีแม้แต่คนจะโผล่มาให้ยิงเลย บนนี้มันน่าจะยิงไม่ได้ น่าจะไปอีกชั้นหนึ่ง อุ้ย อะไรวะ มันกระตุก อะไรเนี่ย มันยิงไม่ได้วะ มันหลบอะเมื่อกี้เนี่ย กับเพื่อนก็มีตัวนะ เพื่อนมาแล้วสอง ไม่ตายด้วย ถึกเกิน ตัวลงใหม่ โอ้ยเขาตั้งไวจัดวะยิงไม่ทันใครเลยวะ โอ้ย แล้วโดนมา โคตรเยอะ เยอะจริง ผมห้าวไงได้แค่1คิวเท่านั้นห้าวแต่ได้1คิว2ควง เอามาก่อนนะผม2ควงนี้น่าจะเล่นได้อยู่หรือเปล่านะ มันยิงค่อนข้างจะเบานะครับผมไม่ใช่ค่อนข้างแหละมันยิงเบาเลยทีเดียวนะ แต่ผมก็จะเล่นไงเอา skin ฟรีไง เพื่อนผมก็ล่วงไปแล้ว2โอ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าเพื่อนตาย เอ้าแล้วเบอร์4ยิงดาวแล้วก็ดาวไปเองด้วย โอ้ยเนาะแล้วเหลือผมคนเดียวโอ้โห มันจะไหวหรือเปล่าเนี่ย ผมคิดว่าไม่น่าไหวว่ะทุกคนผมถอยก่อนแล้วกันนะ วงฟ้าแบบนี้ ของยิ่งไม่มียิ่งสู้ใครไม่ได้ ต้องรีบถอยแบบด่วนๆอ่ะ โอเคอุ้ย โอ้โหมันยิงได้ไงวะอยู่ไหนวะ เกินไปยิงกันเจ็บเกิน ให้ถอยก่อนเดี๋ยวเพื่อน ผมเป็นความหวังของทีมแล้วนะเนี่ยอุ้ย ยังตามมายิงอยู่เหรอเนี่ย โอ้ยหลังก็มีโอ้โหเกิน โอ้โหด้านหน้าก็มีอีกตัว หน้าหลังซ้ายขวาโอ้โหเต็มเลย เรียบร้อยไหมเนี่ยตายหรือเปล่า มาต้องวัดใจว่ะ เขาชุบเพื่อนหรือเปล่าไม่รู้ เอ้ายิงทำไรอ่ะ อุ้ยมันไม่โดนหัวเลยอ่ะโอ้โหเสียดายจัด ยิงไม่โดนหัว เราเปิดวงชุบแบบนี้ซ้ำเฮ้ย เอ้ามันลุกได้เอ้า โอ้ยโอเค เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วทุกคน เกือบไปจริงๆชุบเพื่อนมา เอ้า ชุบ400ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะไปชุบวงด้านนอกนะเอ้ยไอตัวนี้มีสกราฟ3ว่ะ ขอแล้วกันนะ โอเคได้สกราฟ3มา เดี๋ยวผมชุบวงชุบเพื่อนด้วย หวังว่าจะไม่มีใครมายิงผมแล้วกัน เอาแล้วด้านหน้ามีตัว มันวิ่งไปแล้ว เข้าบ้านนะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปใกล้ๆแล้วก็ไปยิงน่าจะได้อยู่หรือเปล่า หวังว่าเขาจะไม่วิ่งหนีผมก่อนนะ หรือว่าเขาอาจจะยิงผมตาย ไม่มีเสียงเลยวะทุกคนอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอ่ะไม่ได้ยินเสียง ไม่มีจริงว่ะ แบบนี้ <laughs> หรือว่าผีหลอกผมอะไรวะ ไม่เห็นจริง โอ้แล้วเพื่อนตายอีกแล้ว อุตส่าห์เพิ่งชุบมานะเพื่อน วงมันก็หนีผมตลอดดีทุกคน ผมต้องวิ่งเข้าวงแบบโคตรไกลอีกโคตรไกลกว่าจะถึง โอ้อะไรวะเนี่ยมันกระตุกอีกแล้ว ผมไม่รู้ว่าน่าเอ้ยผมไม่รู้นะว่ามันจะตัดไปตอนไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หวังว่าจะได้เล่นแบบจบเกมก่อนนะ โอ้แล้วเพื่อนก็ตายอีกแล้วโอ้โหตายหมดเลยทีนี้ ชิบหายละ โอ้โห สุดยอดเพื่อนร่วมทีมอีกหนึ่ง โคตรดี ไม่เป็นไรผมจะไปชุบนะ ชุบใครไม่รู้แต่ต้องชุบก่อน โอ้โหแล้วด้านหลังก็มี200ชุบได้หมดเอ้า อ๋อไม่ได้อีกคนนึงชุบไม่ได้ว่ะ ชุบเบอร์3ไม่ได้โอ้โห ขอซื้อเกาะ3เอ้ยเกาะ4มาแล้วกัน โอเครีบเข้าวงก่อนนะครับทุกคน หวังว่าเข้าวงไปเราจะได้เล่นง่ายๆหน่อยนะ ตอนนี้เหลือ29คน ได้มาแค่2คิวเองอ่ะ โคตรน้อย เฮ้ย เพื่อนเพิ่งลงอุ้ยมีตัวหน้า อุ้ยมันไวจัดตัวนี้ เพื่อนเพิ่งลงเลยก็โดนยิงซะแล้วอุ้ยด้านหลัง ยิงแต่ไหนอีกเนี่ย เกินเกิน เอามันดันมาว่ะมันจะชาร์จผมหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยโดนไปเจ็บขนาดนี้ไม่ตาย ถึกเกิน เอาระเบิดไปก่อน มันมี2ตัวนะ ตัวนี้ เอายิงแบบนี้เอ้าไม่ตายอีกแล้วถึกเกินอุ้ยตัวนี้ มันมาชาร์จโดนไป โอ้ยแล้วผมตกบ้าน มาดิ ไปไหนเพื่อน โดนไป2เม็ดเต็มเต็มเต็มตัว
Triple kill.
เฮ้ยแล้วเพื่อนเหลือคนเดียว เฮ้ยเอ้ามาแต่ไหนวะเนี่ย ไป เฮ้ย มันไม่ตายผมจะตายเองนะเนี่ย ตั้งหลักก่อนนะแน่จริงก็ขึ้นมาชาร์จดิเพื่อน มันไปไหนแล้ววะ แถวนี้แหละยังมีเสียงอยู่ ไหนวะ อ้าวเข้าวงไปแล้ว 2,000 เมตร โดนไปโอ้โหแล้วด้านหน้ามันยิงดีนะด้านหน้ามันยิงไม่โดนหัวผม
Quadra kill.
ไม่งั้นผมตายแน่ โอ้โหแล้ววงหนีผมอีกแล้วยากละ ไม่มีเครื่องดีดด้วย โอ้ แล้วมีแต่คนไวๆตั้งไอวอไวๆทั้งนั้น ต้องอ้อมเข้าวงวะทุกคนอุ้ย มันยิงต่อผมได้ อุ้ยผมร่วงเขายิงก่อแตกเลยอ่ะไม่ใช่คนเดียวยิงนะคือแบบตั้ง 2-3 คนหรือเปล่ายิงมาแบบรวดเดียวเลยผมตายอ่ะผมคิดว่าเขามีตัวเดียวนึกว่าจะวัดได้ที่ไหนได้ผมตายอ่ะโดนรุมยิงตายเลย อ๋อแล้วเพื่อนคนนี้มีเหรียญ 1,000 ตู้ม่วงอยู่ด้านหน้า อย่างนี้ก็สวยดิเพื่อนเพื่อนจะชุบใคร โอเคเพื่อนผมจะดูเพื่อนไปเรื่อยๆนะหวังว่าเพื่อนจะชุบผมหรือเปล่า โอเค เพื่อนกำลังถึงตู้อ่ะ ยังไง ชุบใคร โอเคเพื่อนชุบผมด้วยว่ะ ผมเบอร์ 1กับเบอร์ 2แต่ว่าเบอร์ 3ยังไม่ได้เกิดเลยอ่ะ <laughs> คือแบบชุบแค่2คนจริงเบอร์ 3ยังไม่ได้เกิดเลยเบอร์ 3แบบ โอ้ย สงสารเบอร์ 3ว่ะ ไม่เป็นไรแต่เราต้องเล่นไปเรื่อยๆว่ะทุกคน อันนี้ไงเบอร์ 3ได้เกิดแล้วสวยเพื่อน มีปืนอะไรให้หรือเปล่าแถวนี้ มันมีเท้ากับเพื่อนนะเมื่อกี้เนี่ย เห็นปะทุกคน ไหนวะ ไม่โผล่เลยอะ มาลงตรงไหนวะ บนฟ้าก็ไม่มี อ๋อนั่นไง เฮ้ยแล้วผมยิงเม็ดเดียว แต่ไม่ตายนะผมช่วยเพื่อนยิงเพื่อนยิงตายแล้ว ที่ไหนกันหมดวะเนี่ย ผมจะไปเอาของที่ตู้นะ ไปเอาปืนอ่ะไปเอาล็อก skill ด้วยมันมีอยู่ โอเค ขอก่อนแล้วกันนะ เอ้าแล้วเพื่อนตายหมด โอ้ย เดี๋ยวผมคนเดียวอ่ะ อุ้ย ตัวไหนยิงบ้างวะเนี่ย ล็อกไปโอ้โหไม่โดนเลย เครื่องดีต้องช่วยชีวิตแล้วแบบนี้ ไปแล้วครับ อย่ายิงผม โอเค อุ้ยไม่ยังยิงเอ้า โอ้โหเรียบร้อย สภาพนี้ติดต้นไม้ตายตกต้นไม้ตายเรียบร้อยทุกคนโอ้โห โอ้ยละพลาดจัดไง ตอนนี้มันเหลือครบตี้ด้วย นี่ แรงบวกเท่าไหร่บวก30ไม่แย่ว่ะทุกคนบวกเยอะอยู่ได้ที่5ผม damage 3,000โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะขอตัวลากันไปก่อนเลยนะครับ